สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมแอดตั้มจาก Leafandfern นะครับ มาในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้จะ special นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่า ต้นไม้ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ เป็นต้นไม้สายแปลงร่างนะครับ หรือ monsteradubia นั่นเองนะครับ ตอนเขาเยาว์วัยเนี่ยนะครับ อาจจะเอามาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ใบแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ลักษณะใบนะครับ ก็จะเป็นด่างนิดๆนะครับ แล้วก็แนบกับผนังนะครับ บางคนเรียกว่าหัวใจแนบนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเลี้ยงเราเลี้ยงแนบต้นไม้ไปเรื่อยๆแล้วผ่านไปนานๆเนี่ยเขาก็จะมาสู่ร่างสองคือใบนี้นะครับ อ่าใบนี้ก็คือจะเป็นใบใหญ่ขึ้นลายด่างหายไปนะครับ ก็ใช้เวลาเป็นหลักปีเหมือนกันนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย อันนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ใบเขาจะมีรูครับ อันนี้คือร่างสามนะครับ ใช้ระยะเวลาจากร่างนี้นะครับ ไปสู่ร่างสามเนี่ยใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ แล้วก็ มันจะเกิดเฉพาะมอนดูเบียเท่านั้นนะครับ อย่างหัวใจแนบสีเขียวก็ ก็ไม่ได้สามารถที่จะ กลายร่างได้นะครับ หลังจากที่ผมแอดหยุดแอดเลี้ยงแอดเลี้ยงมาจากต้นด้านหลังนี่แหละนะครับ เป็นสีเขียวหัวใจแนบเขียวเขาก็จะแนบเขียวขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ทีนี้ อ่า มันจะมีความคลาดเคลื่อนของเจ้าตัวนี้นะครับเวลา มีคนมาขายนะครับ เห็นไหมครับจะเหมือนอะไรอ่าเหมือนพวก ไอ้พวกพลูใบเงินนะครับ ที่เป็นพวก Silver Lady Exotic อะไรเงี้ยใบจะคล้ายๆกันนะครับ เพื่อนๆก็แยกแยะตามลักษณะใบนิดนึงนะครับ ก็จัดเป็นไม้อีกหนึ่งตระกูลที่น่าสนใจที่จะนำมาปลูกนะครับ การเลี้ยงดูไม่ยากถ้าเป็นร่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้แนบต้นไม้ก็ได้แนบผนังก็สวยนะครับ หลายๆที่ก็แนบตกแต่งบ้านกันนะครับ ส่วนถ้ามันเป็นร่างสองร่างสามเนี่ยนะครับ ปลูกขึ้นหลักเนี่ยจะสวยมากนะครับ ก็จะคล้ายๆ พวก มอนใบเป็นรูมันมีหลายตัวนะครับ แต่ตัวนี้ก็จัดเป็นหนึ่งในตัวที่สวยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ มาแนะนำสายพันธุ์นี้นะครับ เพราะว่าจะได้เห็นเด่นชัด เพราะว่า ตอนนี้ก็จะมีลูกค้า <laughs> จองทั้งร่างสองนะครับ ร่างสองเรานี่เป็นกิ่งอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ วางข้อนะครับ นี่คือยกยอดมานะครับผม ใบเขาก็จะใหญ่สวยงาม พวกนี้คือรากเดินแล้วนะครับ ก็ยังไง ก็ฝากช่องทางออนไลน์ของ Leafandfern ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ทุกคนมีอะไรที่จะสอบถามก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ที่ช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ Leafandfern นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ ไอ จี Channel นะครับ ก็จะเป็น Leafandfern เหมือนกันนะครับ ก็ฝากกด หัวใจนะครับ กด Follow ด้วยนะครับ ส่วน YouTube Channel เนี่ยนะครับ ก็ จะเป็น ฝากกด subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งมุมขวาเพื่อติดตามคลิปที่ว่า อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปเนี่ยจะมาแนะนำต้นอะไรในส่วนของ Leafandfern บ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลสงสัยในการเลี้ยงต้นไม้ก็ลองถามมาได้นะครับ แล้วก็คราวต่อไปก็จะเริ่มทำเฟิร์นมาสลับบ้างแหละนะครับ เพราะว่ามี แฟนเพจเขา request มาบ้างว่าแนะนำสายเฟิร์นก้านดำหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แอดก็จะเริ่มขยับเปลี่ยนไปบ้าบ้างนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ให้การสนับสนุน Leafandfern ของเรานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่รับไปแล้วคือของเราเน้นนะครับว่า ส่วนเราเนี่ยคือ ไม่ได้ซื้อมาขายไปนะครับ คือเลี้ยงด้วยด้วยใจรักแล้วก็ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยที่ไปถึงมือลูกค้าเนี่ยผมกล้าบอกเลยว่ารากเลิกแข็งแรงนะครับ แล้วก็ดีใจด้วยว่า ลูกค้าบางท่านมาไกลมากนะ ข้ามจังหวัดมาเลยนะครับ มานัดรับกัน ก็กลับไปเลี้ยงที่บ้านแล้วเขาก็ success นะครับ ก็คือส่งรูปมาให้ดูว่าเอ้ยใบอ่อนสวยมากครับคุณตั้มอะไรเงี้ยนะครับ ยังไงก็สำหรับทีนี้แอดตั้มขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม